คุณเคยไหมครับ ที่เจอเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆแต่กลับสร้างความประทับใจและความอบอุ่นหัวใจไปทั้งวัน เรื่องราวในวันนี้ก็เป็นแบบนั้นเลยครับ มันเริ่มจากความผิดพลาดเล็กน้อยที่เคาน์เตอร์คิดเงินในร้านเซเว่นอีเลฟเว่นแห่งหนึ่ง แต่กลับจบลงด้วยน้ำใจของพนักงานชาวไทย ที่กลายเป็นไวรัลดังในกลุ่มชาวต่างชาติ สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะไปเจาะลึกเรื่องราวต้นฉบับจากโพสต์ของชาวต่างชาติ ที่เล่าถึงความน่ารักของพนักงานเซเว่นที่บอกกับเพื่อนของเขาว่าค่อยมาจ่ายทีหลังก็ได้ พร้อมทั้งพาไปดู feedback และคอมเมนต์มากมายจากชาวต่างชาติ ทั้งที่เข้ามาแชร์ประสบการณ์ดีๆ คล้ายๆกัน และบางส่วนก็ยังคงสงสัย ซึ่งสะท้อนให้เห็นภาพลักษณ์ของคนไทย ในสายตาชาวโลกได้อย่างน่าสนใจเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมมีเรื่องราวดีๆ เรื่องราวน่ารักน่ารักที่มันหิวใจมากๆ มาเล่าให้ฟังครับ เป็นเรื่องที่แสดงให้เห็นถึงน้ำใจของคนไทย ที่บางครั้งเราอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่สำหรับชาวต่างชาติที่เขาได้เข้ามาสัมผัสเนี่ย มันกลายเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ และน่าประทับใจ จนต้องมาบอกต่อ จนกลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียลเลยทีเดียวนะครับ เรื่องราวนี้มันเริ่มจากกลุ่ม Facebook กลุ่มหนึ่งครับ ชื่อว่า Thailand Travel Advice ซึ่งเป็นกลุ่มที่ชาวต่างชาติที่รักเมืองไทย ชอบเที่ยวเมืองไทย เขามาแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันครับ ซึ่งกลุ่มนี้ไม่ใช่กลุ่มเล็กๆนะครับ มีสมาชิกมากกว่า 420,000 คนเลยทีเดียว แล้วอยู่ๆครับ ก็มีชาวต่างชาติท่านหนึ่ง ได้โพสต์ภาพร้านเซเว่นอีเลฟเว่นในประเทศไทย พร้อมกับเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเพื่อนร่วมห้องของเขา ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้หัวใจพองโตมากๆเลยครับ เขาเล่าว่า วันนี้เพื่อนร่วมห้องของผมไปที่เซเว่นอีเลฟเว่นเหมือนที่เขาไปแทบทุกวันนั่นแหละครับ เขาก็ซื้อของตามปกติ แล้วก็ยื่นบัตรเครดิตเพื่อจ่ายเงิน แต่ว่าที่ร้านนี้มันมีเงื่อนไขว่าต้องซื้อขั้นต่ำ200 บาท ถึงจะรูดบัตรได้ ทีนี้พนักงานแคชเชียร์ครับ ด้วยความเผลอหรืออะไรก็ตาม บังเอิญลืมคีย์สินค้าเข้าระบบไปชิ้นหนึ่งทำให้ยอดเงินไม่ถึง 200 บาท พอจะรูดบัตรอีกครั้งมันก็รูดไม่ได้เพราะยอดไม่ถึงใช่ไหมครับ แต่ปัญหาคือเพื่อนร่วมห้องของผมเนี่ยเขาดันไม่มีเงินสดติดตัวเลยแม้แต่บาทเดียว ตอนนั้นก็คงจะเริ่มทำหน้าไม่ถูกแล้วล่ะครับ ไม่รู้จะทำยังไงดี แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นมันน่าทึ่งมากครับ พนักงานแคชเชียร์คนนั้นเขาก็แค่ยิ้มครับ ยิ้มอย่างใจดี แล้วก็พูดกับเพื่อนผมว่า you pay next time หรือแปลเป็นไทยก็คือ ไว้คราวหน้าค่อยมาจ่ายก็ได้ มันก็แค่นั้นเลยครับ ไม่มีความวุ่นวาย ไม่มีความสงสัยอะไรทั้งสิ้น มีแต่ความเชื่อใจล้วนๆ เพื่อนของผมก็เลยเดินออกจากร้านมาพร้อมกับของชิ้นนั้นที่ยังไม่จ่ายเงิน แต่มีคำสัญญาติดตัวออกมาด้วย นี่แหละครับ คือความไว้วางใจของคนไทย ทุกท่านครับ หลังจากที่โพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปนะครับ กลายเป็นไวรัลในกลุ่มนั้นเลย มีชาวต่างชาติเข้ามากดไลค์เป็นพัน และมีคอมเมนต์หลั่งไหลเข้ามาเยอะมากครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเข้ามาแชร์ประสบการณ์ดีๆ ที่เคยได้รับจากคนไทยเหมือนกัน เป็นการตอกย้ำว่าเรื่องราวแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือตัวตนและน้ำใจของคนไทยจริงๆครับ เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างคอมเมนต์ที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังนะครับ มีชาวต่างชาติท่านหนึ่งเข้ามาเล่าว่า คนไทยเป็นคนที่ใจดีที่สุดที่ผมเคยเจอมาเลย เรื่องราวแบบนี้เกิดกับผม 2-3 ครั้งแล้วนะ แล้วเขาก็เล่าต่อว่า ฉันเคยเจอพนักงานแคชเชียร์ที่วิ่งออกจากประตูร้านตามมาเพื่อเอาเงินทอนมาคืนให้ ทั้งๆที่มันเป็นแค่เงินไม่กี่บาทเอง อีกท่านหนึ่งนะครับ มาเล่าประสบการณ์ที่น่าประทับใจไม่แพ้กันครับ เขาเล่าว่า เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ผมได้เข้าไปในเซเว่นที่ภูเก็ต เพื่อจะหาซื้อยาแก้ปวดให้พี่ชาย ที่กำลังป่วยหนักมากอยู่ที่โรงแรม ตอนนั้นพี่ชายโทรตามผมตลอดเวลา ในขณะที่ในร้านคิวมันยาวมาก พนักงานแคชเชียร์คงสังเกตเห็นท่าทีที่ร้อนใจของผม เขาก็เลยบอกให้ผมเอายาไปก่อนได้เลย แล้วค่อยกลับมาจ่ายเงินทีหลัง ผมก็เดินเอายาไปให้พี่ชายแล้วรีบกลับมาจ่ายเงิน นี่คือเหตุผลที่ทำให้ผมรักคนไทย ยังไม่หมดนะครับ มีอีกเรื่องที่พีคมากๆ เป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้าง แต่การได้อ่านจากประสบการณ์ตรงก็อดทึ่งไม่ได้นะครับ เขาเล่าว่า ฉันเคยลืม iPhone เครื่องใหม่เอี่ยมเลยนะ ไว้บนเบาะหลังรถแท็กซี่ ตอนนั้นคือถอดใจแล้ว คิดว่าหายแน่นอนแล้ว ทำใจไว้แล้วด้วย แต่ปรากฏว่าผ่านไป 7 ชั่วโมง หลังจากที่คนขับแท็กซี่เขาเลิกงานแล้ว เขาก็ได้นำ iPhone มาคืนฉันที่โรงแรม ความซื่อสัตย์ของพวกเขานี้มันน่าประทับใจจริงๆ เห็นไหมครับว่าเรื่องราวความดีเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ มันสร้างความประทับใจที่ยิ่งใหญ่ให้กับชาวต่างชาติมากขนาดไหน คอมเมนต์อื่นๆก็ประมาณทำนองเดียวกันครับ เช่น ใช่เลย ผู้คนที่นั่นเป็นมิตรมาก ฉันรักเมืองไทย คอมเมนต์ถัดมาครับ ฉันเคยเจอเหมือนกัน ฉันรักประเทศไทย และอยากกลับไปที่นั่นอีกครั้ง และคอมเมนต์ถัดมาครับ ประเทศไทยสวยงามมาก เต็มไปด้วยผู้คนที่ใจดี แต่คุณผู้ชมครับ ในทุกเรื่องราวมันก็มีสองด้านเสมอ ในขณะที่มีคนชื่นชม ก็มีบางส่วนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นในเชิงไม่เชื่อเหมือนกันนะครับ บางคนก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า คุณฝันไปหรือเปล่า เซเว่นเขาไม่มีนโยบายทำแบบนี้นะ สินค้าทุกชิ้นต้องถูกตรวจสอบ ถ้าเงินขาดหลังกะ พนักงานนั่นแหละที่เดือดร้อน เขาคงไม่มาเสี่ยงตกงานกับเรื่องนี้แน่ๆ โพสต์แบบนี้คือเรื่องโกหก 100% บางคนนะครับก็มาเสริมว่า เห็นได้ชัดเลยว่าคุณไม่เคยมาเมืองไทย เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา คุณพูดแบบนี้เหมือนคุณเป็นคนที่ไม่รู้อะไรเลย หรือมีอีกคอมเมนต์นะครับที่น่าคิดเขาบอกว่าฉันเคยนั่งคุยกับคนที่ทำงานในเซเว่นเขาบอกกับฉันว่าถ้าคิดเงินลูกค้าผิดไปโดยไม่ตั้งใจพวกเขาจะต้องจ่ายส่วนต่างนั้นเองแถมเงินเดือนของพวกเขาก็ยังต่ำจนน่าตกใจ และก็มีอีกคอมเมนต์ที่น่าสนใจครับเขาเปรียบเทียบกับประเทศของเขาเขาบอกว่านี่แหละคือเหตุผลที่ทั้งยุโรปอเมริกาหรือแคนาดาจากเดิมที่เคยมีพนักงานแคชเชียร์อยู่4คนแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเครื่องคิดเงินอัตโนมัติหมดแล้วนี่คือเหตุผลว่าทำไมพวกเขาไม่เสี่ยงจ้างพนักงานแคชเชียร์เพราะเขาไม่สามารถสร้างบริการที่น่าประทับใจและเป็นที่จดจำให้กับลูกค้าได้คอมเมนต์นี้ก็เหมือนจะบอกเป็นนัยๆครับว่าการบริการด้วยใจของมนุษย์แบบที่คนไทยทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เครื่องจักรทำแทนไม่ได้แล้วมันก็มีคุณค่าในตัวของมันเองทุกท่านครับนี่ก็คือความคิดเห็นส่วนหนึ่งของชาวต่างชาติต่อเรื่องราวนี้นะครับซึ่งเรื่องนี้เองผมก็คิดว่าสิ่งที่พนักงานท่านนี้ทำเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าได้เห็นฝรั่งคนนี้เข้าเซเว่นบ่อยครั้งและคิดว่าเป็นลูกค้าประจำหรืออาจจะเพราะมูลค่าของของไม่สูงมากแต่อย่างไรก็ตามผมก็คิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันเหมือนเป็นวัฒนธรรมและความใจดีของคนไทยบ้านเราไปแล้วนะครับที่ชอบหยวนหยวนกับอะไรที่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆจนฝรั่งเขาเอาไปโพสต์ในกลุ่มและพูดถึงเรื่องราวดีๆในเมืองไทยนะครับและผมก็คิดว่าบางทีเราอาจไม่ต้องทำอะไรให้ใหญ่โตนะครับในการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศเรื่องราวเล็กๆน้อยๆแบบนี้เนี่ยมันก็สร้างชื่อเสียงให้กับเมืองไทยได้เช่นกันครับแล้วทุกท่านล่ะครับมีประสบการณ์ดีๆอะไรที่มันหิวใจในชีวิตก็สามารถมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆและเรื่องราวดีๆแบบนี้อีกสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ